เรียกว่าเป็นประเด็นให้ทุกคนต้องจับตามอง เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา ต้องบอกว่าข่าวคราวเกี่ยวกับเมแกนมาเคิลและเจ้าชายแฮร์รี่ เป็นประเด็นร้อนที่หลายคนติดตาม ยศถาบรรดาศักดิ์ ความสัมพันธ์ภายในราชวงศ์ รวมถึงที่พักอาศัย ทั้งการย้ายไปแคนาดา กลับประเทศอังกฤษ และล่าสุดมีข่าวว่าย้ายไปพำนักอาศัยอยู่ที่เมืองลอสแองเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา การย้ายเข้าพักใน LA รอบนี้ เป็นกระแสข่าวขึ้นอีกครั้ง ตามรายงานระบุว่าทั้งคู่พักอาศัยณบ้านของ Tyler Perry นักแสดงและผู้กำกับชื่อดัง ซึ่งพอรู้ว่าบ้านพักหลังดังกล่าวเป็นของใคร ผู้ติดตามเรื่องราวของทั้งคู่ก็ไม่รอช้าเสาะหารูปเก่าในอินสตาแกรมของไทเลอร์อย่างรวดเร็ว เพื่อสำรวจบรรยากาศภายในบ้านอย่างเป็นส่วนตัว และพวกเขาทำสำเร็จเมื่อในอินสตาแกรมของไทเลอร์โพสต์ภาพบ้านของตัวเองในหลายมุม ไล่ตั้งแต่โถงทางเดิน ไปจนถึงระเบียงอันกว้างขวาง เอาไว้พักผ่อนหย่อนใจ ชมบรรยากาศเมือง LA ซึ่งแต่ละส่วนของบ้านนั้นถูกออกแบบมาอย่างประณีต ไม่ว่าจะเป็นพรม เฟอร์นิเจอร์หินอ่อน ผนัง เรื่อยไปจนถึงโคมไฟ ซึ่งทั้งหมดผสมผสานกันได้ลงตัว และไฮไลท์อีกจุดคงเป็นโซนสำหรับเลี้ยงเด็ก ซึ่งเหมาะสมอย่างมากสำหรับทั้งคู่ที่กำลังมีลูกอ่อน ด้วยรายละเอียดระดับนี้ และทำเลทองในเมืองใหญ่ ทำให้บ้านของไทเลอร์หลังนี้ สนนราคาที่ 15 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 480 ล้านบาทเลยทีเดียว